Optimus Prime จากภาค Rise of the Beast กำเนิดอสูรยอดนักบิด ผู้ให้เสียงโดยลุงปีเตอร์ของเรา เซตเรื่องเป็น 7 ปีหลังเหตุการณ์บัมเบิลบีได้จบลง จากผู้นำกลุ่มฝ่ายธรรมะสู่หุ่นขี้ระแวงอารมณ์ร้อนเหมือนพวกโรคจิต โดนตบเกรียนโดยสเคิร์ตแถมเกือบมีเรื่องกับลิงลพบุรี ในปี 2019 ได้มีการประกาศทำ Optimus Prime จากหนัง Bumblebee ซึ่งเป็นที่ฮือฮามากๆ จนงานจีนผลิตออกมาหลายค่ายเลย มาในครั้งนี้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เมื่อตัวใหม่ออกมาอีกครั้ง J3K ก็ไม่รอช้าที่จะทำเช่นเคย แน่นอนครับ บิวอัพมาเห็นชื่อคลิปแล้ว
วันนี้เราก็จะมารีวิว Transformers Studio Series
Optimus Prime จากภาค Rise of the Beast มาเริ่มกันที่ร่างหุ่นกันก่อนเลยดีกว่า หัวของ Prime นั้นเป็นแบบใส่หน้ากาก ซึ่งทำออกมาได้ใกล้เคียงกับหนัง ในการลง detail ตรงลูกตา โดยหน้าตา Optimus เวอร์ชันนี้นั้น ได้แบบมาจากปู่ปีเตอร์คอเวนผู้ให้เสียง Optimus หลายเวอร์ชัน body ก็เต็มไปด้วยเครื่องจักร โดยเฉพาะตรงท่อนล่างมีรูปทรงโลโก้
แถมหน้าอก
Autobot แต่ไม่มีสัญลักษณ์มาให้ น่าจะเล็กเกินไปมั้ง หรือเปล่า แขนก็มีความคล้ายคลึงกับตัว 38 ซึ่งมีการ retool มาจาก Optimus 38 หลายชิ้นส่วนอย่างกระจกหน้ารถ ล้อ และด้านหลัง ขานั้นเป็นพลาสติกสีเทาอ่อนทำให้คนมีปัญหา เมื่อดูตรงกระโปรงที่ลงสีเงินเอาไว้ แต่สำหรับผมกลับโอเค เพราะไม่มีการลงสีมาทำให้ไม่เกิดสีลอก หนึ่งที่ทำให้บ้านเราแดนสยามนั้นไม่แตกต่างจากออสเตรเลีย นอกจากสัตว์ป่าดูโคตรไม่เป็นมิตรอยู่แล้ว ก็ความร้อนที่พร้อมจะทำให้สีของเล่นคุณหลุดออกมา ลดความเสี่ยงในการหยิบจับเล่น บวกกับ detail ที่ดีงาม ด้านข้างของกระโปรงเป็นชิ้นส่วนที่มีปัญหา เพราะเมื่อเราขยับเล่นแล้วเผลอไปโดน มันก็จะกระเด็น ถ้ายกมันขึ้นจะหมุนเอวจะติดนิดหน่อย ร่างหุ่นถือว่าทำออกมาได้ลงตัว เมื่อเอาไปเทียบกับตัว 38 นั้น คงพูดได้ว่าตัวเก่านั้นมันเริ่มตกยุคไปแล้วแน่นอนว่าเขามีของแถมมาให้ 2 ชิ้นอย่างดาบเอเนจอนที่ใช้ดึงหัวสเคิร์ต สามารถเสียบรูขนาด 3 มิลลิเมตร 2 จุดหรือให้พรามถือได้ ด้านหลังมีรู 3 มม. ไว้เป็นที่เก็บดาบ ปืนของเขาดูโคตรเล็ก มันมีตัว upgrade kit มาแก้ส่วนนี้แต่ผมไม่เก็บชุดแต่ง เพราะชุดแต่งที่ผมมีส่วนใหญ่มันต้องชำแหละตัวหุ่น ซึ่งผมขอไม่เสี่ยงดีกว่า พับข้อมือเข้าไปเอาตัวปืนมาใส่ และขวานที่ได้มาจาก Optimus Primal มีรีวิวแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วง ด้านการขยับ Optimus Prime หัวคือบอจอย หมุนได้อิสระ ไหล่ยกขึ้น แต่เมื่อยกสุดมันเหมือน Optimus จูบไหล่ตัวเอง หมุน ไบเซปหมุนได้ ศอกเป็น double joint ข้อมือหมุน หน้าอกยกได้ เอวหมุน ขาอ้าได้นิดหน่อย ยกขึ้น ลงแค่นิดเดียว ต้นขาหมุนได้ เข่ายกและข้อเท้าขยับได้ ถ้าคุณถอดเป้ด้านหลังก็ยังทำให้หน้าอกหมุนได้อีกด้วย น่าจะเป็น Optimus ขนาด Voyager ที่มีจุดขยับเยอะที่สุด แน่นอนครับว่าจัดท่า pose และถ่ายรูปก็เต็มสูบเหมือนกัน Optimus ของเรานั้นสูงประมาณ 7 นิ้ว สเกลถือว่าพอเล่นกับสเคิร์ต Battle Trap ได้อย่างลงตัว หรือจะเป็น concept art แมกกาตอนก็ไม่เพี้ยนเลย แล้วก็เปรียบเทียบขนาดกับของเล่นลายอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Marvel Legends Wolverine Star Wars Black Series Ahsoka Tano Nendoroid Watson Transformers Studio Series Optimus Prime แล้วก็มาถึงช่วงการแปลงร่าง การแปลงร่างนั้นซับซ้อน ถ้าให้จัดอันดับเหล่า Optimus ที่ผมมีอยู่ทั้งหมดในด้าน Transformation ดีสุดจากซ้ายไปขวา เขาจะอยู่ตรงกลาง ร่างรถของ Prime เป็นรถบรรทุก 1987 Flight Dealer FLA Semi Truck ซึ่งดูรีบไปหน่อย หน้ารถก็สวย สีเงินของรถทำให้มันเฉิดฉาย ล้อนั้นมีหมุดแค่ด้านหน้า แต่ก็ยังเล่นบนพื้นได้นะ แต่นั่นเป็นทั้งหมดที่ผมสามารถหาข้อดี ด้านหลังของรถนั้น ในเมื่อเรามี
Optimus Prime
ที่ body ไม่อ้วนอวบ จุดขยับระดับเทพ ไม่เสียสละ ชัยชนะไม่เกิด คงเป็น quote ที่ผมนิยามให้กับร่างรถของ Optimus ได้ดีที่สุด เมื่อเราไปดูหุ่นตัวอื่นๆที่มีความใกล้เคียงน้อยกว่า การขยับไม่ค่อยดี แต่ร่างรถกลับออกมาสวย ถ้าข้อสันนิษฐานนี้เป็นเรื่องจริง นั่นหมายความว่าหุ่นประเภทรถบรรทุกในร่างพาหนะ ก็จะต้องออกมาดีงาม ซึ่งต้องมีเงื่อนไขให้ครบด้วยคือ ร่างหุ่น การขยับไม่มี แต่ร่างแปลงดี ทฤษฎีทั้งหมดที่น่าจะมีความเป็นไปได้ใช่ไหม แต่มองในแง่หนึ่ง ส่วนเกินนี้ก็ไม่ไร้ประโยชน์ไปซะทีเดียว คุณสามารถเอาปืนมาเก็บไว้และหยิบดาบใส่ตรงระหว่างกลางของรถ ขนาดของร่างรถและก็เปรียบเทียบขนาดกับของเล่นลายอื่นๆอีกเช่นเคยครับ Wolverine Ahsoka Watson และ Optimus Prime เขาเป็น Optimus ที่ดีที่สุดหรือไม่ ก็อาจจะยังมีป๋าแกอีกหลายตัวซึ่งได้ปล่อยออกมาเป็นของเล่นนะตอนนี้ บางทีนี่คงกลายเป็นหุ่นตกยุคเช่นเดียวกับตัว 38 ในอนาคต และคงประสบชะตาแบบเดียวกันคือ โดนจับไปทำเป็น KOOS ที่ต้องมีติดบ้าน ถ้ายุค 2014 คุณต้องมีไท่กงเสินหรือแปลไทยนักรบอวกาศ เอาไว้เล่น พอมา 2019 ก็คงเป็น AOYI Optimus Prime ตัวธรรมดาและสี Nemesis ถ้ายุคปัจจุบันคุณไม่ใช่วัยรุ่นไหวเว้ย งานก๊อปสุดเท่ที่สามารถทำให้หุ่นคุณสมจริงได้แบบในหนัง เช่น Optimus แขนขาด คุ้มค่ากับการเก็บไหม ผมตอบอย่างทันทีว่า ใช่ เขามีปัญหาแต่ไอ้ส่วนนั้นไม่เด่นเท่าร่างหุ่น นี่เป็นข้อดีข้อเสียของ Optimus Prime 102 ผมจะให้คะแนนตัวนี้เป็นแร่ไดมอนด์จากเกม Minecraft เต็ม 10 อันที่จริงคลิปนี้ผมอยากทำมานานมาก เคยคิดหัวข้อไว้ในหัวเมื่อ 3 เดือนก่อน แต่ไม่มีโอกาสได้ทำ ต้องขอขอบคุณลุงผมอีกเช่นเคยที่ส่ง Optimus ตัวนี้มาให้ผมรีวิว และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของ Transformers Studio Series 102
Rise of the Beast Optimus Prime อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe การกดติดตามของพวกท่านก็เป็นเสียงตอบรับอันมีค่าที่จะทำให้ผมทำคลิปแบบนี้เพิ่มขึ้นอีกในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้คงมีเพียงแค่นี้ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ